วันนี้เป็นตอนที่สองที่จะนำเสนอ ชุดความรู้เรื่องไฟใต้ โดยผมพลตรีดรอนุชาติบุญนาค ตอนที่สองนี้ ตั้งชื่อตอนว่า ปัตตานี ฟุบ อยุธยาเฟื่อง คราวก่อนนี้เราเล่ามาตอนที่หนึ่งแล้วนะครับว่า ที่มาของการ จัดการนำเสนอวิดีทัศน์ชุดนี้ เพื่อให้ท่านที่สนใจ และก็มีความเป็นห่วง ชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะยิ่งในกรณีของความขัดแย้งในภาคใต้ ซึ่งสืบเนื่องมาเป็นเวลานับร้อยปีเนี่ย ให้มีความเข้าใจ และก็ทราบถึงพื้นฐาน วิธีคิดพิจารณาถึงสถานการณ์ดังกล่าวนี้ควรจะต้องมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้าง ผมก็จะได้นำ แบบจำลองความขัดแย้งของ Bloomfield Alliance ซึ่งเป็นตัวแบบที่ค่อนข้างจะเหมาะสมที่คิดว่าใช้ในการศึกษากรณีนี้ได้ ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าแบบจำลองนี้เป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะนำมาสู่การวิเคราะห์นั้น จุดแรกเราต้องเข้าใจถึงบริบท โดยเฉพาะยิ่งเรื่องประวัติความเป็นมาเสียก่อนว่า มีลักษณะของพัฒนาการของสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง เพราะเราอยู่เป็นคนที่อยู่ในยุคปัจจุบันนี้ ถ้าหากไม่ปูพื้นบางท่านอาจจะไม่เข้าใจสภาพสังคม สภาพการเมือง และสภาพทางด้านการทหารในอดีต ซึ่งมันเป็นปัญหาสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอยุธยาหลายร้อยปีที่ผ่านมา อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณห้าร้อยปีแล้ว ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในดินแดนมาลายูนี้ ดังนั้นให้บริบทชุดนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้วจะสามารถ วิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างถูกต้อง ตอนที่หนึ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องพัฒนาการของดินแดนแหลมทอง ที่ว่ามีชื่อว่าดินแดนแหลมทองก็เพราะว่าเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ มีคุณค่ามหาศาลอยู่ในพื้นที่นี้ ทั้งสินแร่ ทั้ง ทรัพยากรทางด้านการเกษตร และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นจุดเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ในบริเวณเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย เพราะว่าลักษณะของแหลมทองหรือด้ามขวานของเรานั้นนะยื่นลงไปในทะเล อยู่ระหว่างมหาอำนาจสองประเทศ ก็คือจีนและอินเดีย ดังนั้นจุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญมาก โดยเฉพาะยิ่งช่วงก่อนศตวรรษที่สิบห้า จีนเนี่ยใช้ดินแดนสุวรรณภูมิ โดยเฉพาะยิ่งอาณาจักรศรีวิชัยและลังกาสุกะนี้ เป็นแหล่งที่จะกระจายสินค้า เนื่องจากว่า จีนยัง ไม่สามารถเดินทะเลได้ไกล และบริเวณแหลมทองนี้เป็นจุดที่ กลุ่มอาหรับ ซึ่งมีความชำนาญเรื่องการเดินเรือเนี่ยเข้ามาในบริเวณนี้ก็รับสินค้าจากพื้นที่นี้ไปทางแถบ เอเชียไมเนอร์หรือปัจจุบันนี้เรียกว่าตะวันออกกลาง ตอนนี้พอหลังจากศตวรรษที่สิบห้าจีนค้นพบเข็มทิศ การค้นพบเข็มทิศของชาวจีนเนี่ยก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงทีเดียว นั่นก็คือทำให้จีนสามารถจะเดินเรือได้ เรียกว่าอาจจะไปเจอถึงรอบโลกก็ได้ อย่างที่เราเคยอ่านประวัติศาสตร์แล้วนะครับว่า ขันทีจิ้งเหอนั่นน่ะ ตั้งกองเรือใหญ่มีกำลังพลถึง สองหมื่น มีเรือประมาณ สองร้อย กว่าลำ เดินทางไปแพร่ขยายอิทธิพลทำการค้าและก็สำรวจโลกใหม่ๆ ที่เรารู้จักกันในนามของซัมปอกง เห็นทุกประเทศจะมีศาลเจ้าซัมปอกงอ่ะซึ่งเป็นเส้นทางการเดินเรือของจิ้งเหอ และก็เชื่อกันว่าจิ้งเหอได้เป็นคนที่ไปค้นพบทวีปอเมริกาก่อนโคลัมบัสด้วยซ้ำไป แต่ว่าจีนก็ไม่ได้คิดว่าจะยึดครองอเมริกาอะไรมากมาย ไม่เหมือนกับพวกชาวยุโรปซึ่งมีกองเรือแค่หกลำเท่านั้นขนาดก็ต่างกันมาก นี่คือความสำคัญของบริเวณที่เรียกว่าแหลมทอง โดยปโทเลมีนักเขียนแผนที่ชาวกรีกนั้น เป็นผู้ที่ขนานนามนี้ให้ดินแดนแถบนี้ว่าสุวรรณภูมินั่นเอง แล้วอาณาจักรแรกที่มีการเจริญเติบโตในพื้นที่นี้ก็คืออาณาจักรลังกาสุกะ ลังกาสุกะนี่มีความเจริญรุ่งเรืองมาติดต่อกันเป็นเวลาเป็นร้อยปี แล้วต่อมาก็มีความเสื่อม ความเสื่อมของอาณาจักรลังกาสุกะนั้น สันนิษฐานว่ามาจากสาเหตุสามประการด้วยกัน ประการแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง น้ำทะเลลดลง ทำให้บริเวณเมืองหลวงของลังกาสุกะนั้นนะอยู่ห่างไกลทะเลมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางคมนาคมทางด้านการค้าการพาณิชย์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ประการที่สองก็คือการรุกรานจากภายนอก เพราะว่ามีชนเผ่าต่างๆ อาณาจักรต่างๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะลังกาสุกะที่เติบโตมา อาณาจักรอื่นก็เติบโตขึ้นมาพอๆกัน ก็เข้ามารุกราน แล้วข้อสันนิษฐานประการที่สามก็คือความแตกแยกภายใน ดังนั้นลังกาสุกะก็ถึงคราวเสื่อมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก่อนที่จะมาถึงจุด ปัจจุบันนี้ ท่านจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่าความคิดเรื่องประเทศชาติมันไม่มี ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีมาสมัยรัชกาลที่สี่นี่เองครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีประเทศไทย ถ้าท่านนั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปในสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สอง ไปเดินแถวสนามหลวงเนี่ย ท่านถามว่าเป็นชาวเป็นท่านเป็นคนไทยหรือเปล่า ไม่มีใครตอบท่านเป็นคนไทยหรอก เขาก็บอกเขาเป็นชาวกรุงเทพ เขาเป็นชาว อัมพวา เป็นชาวอ่างทอง เป็นชาวสุพรรณ เป็นชาวสองแคว คือแนวความคิดเรื่องประเทศชาติที่ปัจจุบันนี้เราเรียกว่า nation state นั่นน่ะ มันไม่มี nation state เป็นความคิดที่เราลอกฝรั่งมา โดยในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านมีพระปรีชาสามารถสูง ท่านเห็นว่าถ้าหากเราแยกกันเป็นเมืองเมือง เป็นเมืองกรุงเทพ เป็นเมืองสุพรรณ เป็นเมืองพิษณุโลกอย่างเมื่อก่อนนี้ มันไม่มีทางที่จะต่อกรกับพวกฝรั่งได้เลย ดังนั้นเราต้องรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และความคิดเรื่อง nation state เนี่ย ฝรั่งมันมีมาก่อนแล้ว เราก็เอาแนวความคิดนี้มาสร้างเป็นรัฐชาติขึ้นมา ก่อนหน้านั้นต่างคนต่างแยกเป็นเมืองเมือง เราเรียกว่าการปกครองแบบ city state นั้นแต่ละเมืองจึงจึงรบราฆ่าฟันกันอยู่เป็นประจำ ไม่น่าแปลกใจเลยทำไมสมัยกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งแรกนั้นน่ะกองทัพที่มาตีอยุธยาคือกองทัพของเมืองพิษณุโลกก็เป็นคนไทยด้วยกัน เข้าข้างของฝ่ายพม่าเพราะว่าพิษณุโลกกับอยุธยาน่ะ แตกกัน เนื่องจากความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์ด้วย แล้วก็เรื่องส่วนตัวของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิด้วย เช่นเดียวกัน ในสมัยกรุงแตกครั้งที่สอง กองทัพไทยบางส่วนเช่นกองทัพของพญาเพชรบุรีเนี่ยก็มีส่วนเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า ถึงแม้จะเป็นคนเผ่าไทยเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ ผู้ที่มีความผูกพันกันแต่ละเมืองก็ชิงดีชิงเด่นกันไปนี่คือความคิดที่เป็นแบบ City State นั่นเอง ย้อนกลับไปอาณาจักรลังกุสกะก็เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างอยู่กันเป็นเมืองเมือง เมืองไหนมีอำนาจก็เอาเมืองอื่นเนี่ยมาเป็นเมืองขึ้น เมื่อลังกาสุกะเริ่มเสื่อมลงเนี่ยก็มีช่วงเวลาสั้นๆที่อาณาจักรศรีวิชัย เติบโตขึ้นมาทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการค้าแทนลังกาสุกะแต่ก็เป็นช่วงเวลาไม่นานนักอาณาจักรลังกาสุกะก็ยังอยู่นะไม่ใช่ว่าล่มสลายหายไปเลยก็อยู่แต่เริ่มเสื่อม ศรีวิชัยโผล่ขึ้นมา แล้วก็ศรีวิชัย เติบโตขึ้นมาไม่นานนักอย่างที่เรียนแล้วจีนก็ไม่ใช้พื้นที่นี้เป็นศูนย์กลางการค้าอีกแล้วเพราะว่าจีนเนี่ยมีเข็มทิศแล้วในศตวรรษที่สิบห้าก็คือประมาณพุทธศักราชหนึ่งพันห้าร้อยกว่าๆจีนก็สามารถเดินทางค้าขายด้วยตนเองได้ มาที่อยุธยา แล้ว ต่อมาสิ่งเหล่านี้ก็คือทำให้อยุธยาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเพราะว่าทำหน้าที่เหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าศูนย์กลางการค้าปัจจุบันเขาใช้ศัพท์ว่าฮับก็คือเป็นศูนย์กลางการค้าจนปัจจุบันเนี่ยดินแดนประเทศไทยเนี่ยก็เป็นดินแดนที่เรียกว่าเป็นชัยภูมิที่ดีมากในพื้นที่ แปซิฟิกใต้เพราะว่าเราควบคุมเส้นทางเดินเรือที่สำคัญก็คือช่องแคบมะละกาและช่องแคบลอมบอก อยุธยามีภูมิประเทศที่ดีแต่ว่าทางตอนใต้ของแหลมมาลายูนั้นดีกว่าตรงที่ว่ามันแหย่ลงไปในทะเล ใกล้ชิดเส้นทางการประมงมากกว่า ในลังกาสุกะในช่วงที่เริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยก็มี เรียกว่าผู้ครองอาณาจักร ชื่อพญา พญาศรีนภา พญาศรีนภาเนี่ยก็เริ่มย้ายจากเมืองหลวงจากลังกาสุกะเดิมเนี่ยไปอยู่บริเวณที่ เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำปัตตานี ที่เป็นที่ตั้งของอำเภอกรือเซะอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับ ดังนั้นกรือเซะเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญมากทั้งทางประวัติศาสตร์และทางสัญลักษณ์ และเหตุการณ์กรณีมัสยิดกรือเซะเนี่ยมันจึงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นความรุนแรงอยู่เป็นประจำเพราะว่าเป็นสถานที่สัญลักษณ์ เมื่อพญาศรีนภามาตั้ง เมืองใหม่อยู่ที่อาณาจักรที่พื้นที่บริเวณกรือเซะแล้วเนี่ย ผู้ครองนครหรือผู้มีอำนาจคนที่สองก็คือ พญาอินทิรา เมื่อวันนี้ละเล่าให้ฟังแล้วว่าพญาอินทิรานี่แหละเป็นจุดเริ่มต้น ของการที่จะเกิดอาณาจักรปัตตานีขึ้นมาใหม่แล้วก็เปลี่ยนศาสนาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น อาณาจักรลังกาสุกะก็ดี อาณาจักรศรีวิชัยก็ดีในพื้นที่สุวรรณภูมิเนี่ยเป็นชาวพุทธทั้งสิ้น ศาสนาอื่นๆเนี่ยเข้ามาทีหลัง อิสลามเนี่ยเกิดขึ้นหลังพุทธมากมายหลายร้อยปี ตอนนี้พอช่วงที่พญาอินทิราปกครองเมืองใหม่อยู่ที่บริเวณกรุงเซปากน้ำปัตตานีนั้นน่ะ พญาอินทิราก็มีอาการประชวร ไม่สามารถจะมีหมอคนไหนรักษาหายได้เลยนี่ในช่วงนั้น พวกพ่อค้าอาหรับเดินทางเข้ามาแล้วอย่างที่เรียนแล้วว่าเป็นศูนย์กลาง อาหรับเนี่ยก็เป็นอารยธรรมของอิสลามเป็นชาวมุสลิม พอเข้ามาค้าขายก็มีแพทย์ ติดตามมา หมอชาวมุสลิมนี้ก็เลยทูลกับพญาอินทิราบอกว่า โรคที่ท่านเป็นเนี่ยจะรักษาสามารถจะรักษาให้หายได้ แต่ว่าถ้าหากหายจากอาการประชวรอันนี้แล้วเนี่ยท่านจะต้องเปลี่ยนศาสนามานับถือศาสนาอิสลามได้ไหม พญาอินทิราก็ ก็ต้องรับปาก เป็นใครก็ต้องรับปากแหละเพราะว่ามันไม่หายนี่ทำไงตัวนี้ก็อยากให้สุขภาพดีก็ยอมให้ หมอชาวอาหรับเนี่ยรักษาในที่สุดก็รักษาหายจริงๆ พญาอินทิราก็เลยยินดีที่จะเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลาม พระองค์ก็เข้ามาเป็นสมาชิกชาวมุสลิมด้วยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเลย จากพญาอินทิราก็เปลี่ยนเป็นสุลต่านมูฮัมหมัดชา ดังนั้นน่ะ จุดเริ่มต้นของอาณาจักรปาตานีเนี่ยก็เริ่มที่จุดนี้แต่ว่าพลเมืองหรือว่าเป็นฝุ่นเมืองหรือไพร่เมืองติดเมืองหลังทั้งหลายเนี่ยก็ยังเป็นชาวพุทธอยู่ เพราะฉะนั้นแบ่งเป็นสองเป็นเป็นสองกลุ่มสามศาสนาแก้ไขแบ่งเป็นสามศาสนาแบ่งเป็นสองศาสนาสามกลุ่มคนในพื้นที่นี้ที่เริ่มต้นอาณาจักรปัตตานีสองศาสนาก็คือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม อิสลามเริ่มเข้ามาเข้ามาในกลุ่มชนชั้นสูงก่อน ส่วนชนชั้นทั่วๆไปนั้นมีอยู่สองกลุ่มก็คือ คนมาลายูและคนจีน เพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นทางคมนาคมนะจีนก็เดินทางมาแล้วก็มาตั้งรกรากพำนักพักพิงอยู่ในพื้นที่นี้ก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็พี่ชายของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็มาจากเมืองจีนเป็นวิศวกร เป็นคนที่มาหล่อปืนใหญ่ให้ในสมัยที่มีปัญหากับสยาม นะซึ่งจะจะเล่าต่อไปนะครับ พระยาอินทิราเปลี่ยนชื่อเป็นสุลต่านมูฮัมหมัดชา เสร็จแล้วก็มีความศรัทธามากในศาสนาอิสลาม พลเมืองนับถือศาสนาพุทธอยู่ก่อนก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นมุสลิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่าอาณาจักรปัตตานีนี่มีความเจริญรุ่งเรืองมากเพราะว่าที่ตั้งก็เป็นศูนย์กลางการคมนาคมการค้าพาณิชย์ที่สำคัญอยู่ในพื้นที่นี้ แล้วอิสลามเนี่ยเริ่มกระจายอำนาจเข้าไปผมเคยเล่าให้ฟังในรายการนี้เมื่อสักประมาณสัปดาห์ก่อนเรื่องสงครามครูเสด ซึ่งมันก็สอดรับกับ ในพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรปัตตานีแล้ว เพราะว่าสงครามครูเสดเนี่ย เริ่มต้นรบกันในปี หนึ่งพันเก้าสิบ ในปีคศ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ก็คือศตวรรษที่ สิบห้าต่อสิบหก พุทธศตวรรษที่ สิบห้าต่อสิบหก นั่นเองอ่ะ เป็นช่วงเดียวกัน สงครามครูเสด รบกันไปรบกันมาไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่ว่าอารยธรรมของอิสลามหรือมุสลิมนั้นน่ะ แพร่ระบาดเข้าไปในตะวันตกมากขึ้นมากขึ้น พวกฝรั่งก็รับอารยธรรมมุสลิมเข้าไปพัฒนาชาติบ้านเมืองจนกลายเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการ ดังนั้นศาสนาอิสลามก็แพร่กระจายเข้าไป แม้แต่ในคอนสแตนติโนเปิลซึ่งเป็นนครหลวงของโรมันตะวันตก ซึ่งเมื่อก่อนเป็นคริสต์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลาม ดิน ดินแดนที่เรียกว่าเป็นตุรกีปัจจุบันนี้ หรือที่ว่าอาจารย์ออตโตมันเดิมก็เป็นชาวคริสต์ก็เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามและอิสลามก็เฟื่องฟูมาก พอเข้ามาดินแดนปาตานีนั้น ปาตานีเนี่ยก็ทำ อาณาจักรของ ตนเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางการศึกษาศาสนาอิสลามในภูมิภาคนี้ทีเดียว เพราะว่า ถ้าท่านดูเลยปัตตานีไปก็เป็น อินโดจีน ไปก็เป็นประเทศจีน อินโดจีนเนี่ยมีอารยธรรมศาสนาพุทธเดิมๆก็เป็นพวกขอมอยู่ แล้วก็นับถือผีต่อมาฮินดูเข้ามา พราหมณ์เข้ามา แล้วก็ศาสนาพุทธ ดังนั้นในอินโดจีนนั้น ตั้งแต่เวียดนามเขมรลาวมาถึงสยามตอนบนนั้นก็เป็นพุทธทั้งสิ้น ดังนั้น ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอิสลามที่สำคัญมาก แล้วก็เฟื่องฟูอยู่นานถึงเวลาสองร้อยกว่าปีนะ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับสยาม คือคือไม่ถึงกับรบราฆ่าฟันกัน แต่ก็เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ระดับเมืองต่อเมืองมากกว่า มีการบันทึกไว้มากมายว่าสุลต่านของปัตตานีเนี่ยเคยเดินทางมาเยือนอาณาจักรอยุธยาโดยยิ่งในสมัยสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิในช่วงก่อนเวลาที่เราจะเสียกรุงครั้งแรก เราเสียกรุงครั้งแรกปี สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า เสียกรุงได้สองปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะครับ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่ากว่า ช่วงเวลา สองพันหนึ่งร้อยแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบ นั่นน่ะ สุลต่านของปัตตานีเดินทางมาอยุธยาและพักอยู่ที่อยุธยา ก็สมเด็จพระมหาจักรพรรดิก็ต้อนรับอย่างดี ขากลับเนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิมอบเฉลยศึกที่จับมาจากพวกมอญพม่าเนี่ยให้กลับไปด้วย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทุกคนต้องการคนนะ เราเรียกว่าฝุ่นเมือง ฉะนั้นเวลาใครไปรบชนะเมืองไหนก็ตามนะสิ่งที่ต้องเอามามีสองอย่างก็คือทรัพยากร ทรัพย์สินเงินทองแร่ธาตุต่างๆทั้งหลายเนี่ยปล้นมาเก็บมาให้หมด แล้วก็เอาคนมาด้วยนะเอาคนมาเพื่อเอามาสร้างบ้านแปลงเมือง เพราะสมัยก่อนคนน้อย ถ้ามีกำลังคนน้อย การจะเอาแรงงานมาสร้างกำแพงสร้างอิฐสร้างอะไรต่างๆ สร้างเมือง มันมันทำไม่ได้เร็ว ดังนั้นทุกคนต้องการคน ดังนั้นเวลาพม่าแก้ไขอังวะมารบ กรุงศรีอยุธยาเวลาชนะมันก็ไปมันก็กวาดกวาดต้อนผู้คนไปมากมากให้มากที่สุดเพื่อจะไปสร้างเมืองซึ่งในสมัยกรุงครั้งที่สองเนี่ยชาวอยุธยาที่ถูกพม่ากวาดต้อนไปก็ไปอยู่ในตำบลหนึ่งเรียกว่าตำบลโยเดีย โยเดียก็หมายถึงอยุธยาในภาษาพม่านั่นเองตรงนั้นเป็นคนไทยทั้งสิ้นซึ่งปัจจุบันนี้กลายพันธุ์ไปหมดละเป็นพม่าไปหมดแล้วนะไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะของไทยเหลืออยู่แล้ว นี่คือความสำคัญของฝุ่นเมือง ดังนั้นตอนช่วงที่สุลต่านแห่งปัตตานีเนี่ยกลับไปเนี่ย พระเจ้าจักรพรรดิก็มอบเฉลยศึก ให้มาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนให้ปัตตานีเอามาสร้างเมือง ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองทำให้ตอนที่พม่าเนี่ยมันยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระเจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยในปีสองพัน หนึ่งร้อยสิบห้า สุลต่านปัตตานีเนี่ยส่งกองทัพของพระองค์มาช่วยด้วยนับหมื่นคนนะแต่ว่าก็ต้านทานไม่อยู่ในที่สุดพอกรุงแตกไปพอกรุงแตกก็เกิด ความประสานสั้นเซนเพราะว่าอยุธยามีอำนาจก็จริงอ่ะแต่ว่าอย่างที่เรียนแล้วไม่มีชาติไทยนะแต่ละเมืองเขาก็เป็นเป็นเมืองอิสระของเขาเมืองเชียงใหม่จะเป็นเมืองเมืองพม่าเลยเพราะว่าเชียงใหม่นี่เป็นเมืองด้านด่านของพม่าและคนไทยก็ไม่ได้เรียกคนเชียงใหม่ว่าเป็นคนไทยจนปัจจุบันสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็มองคนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเรียกว่าคนลาว การแต่งกายก็ผิดกับคนไทยอย่างเช่นสาว ทางเหนือเนี่ยเขานุ่งผ้าสิ้น แต่ว่าสาวไทยเนี่ยนุ่งโจงกระเบนนี่คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนนั้นคนที่ภาคกลางนี่จะเรียกทางเชียงใหม่เชียงรายลำปางจะเรียกว่าเป็นคนลาวหมด นะแล้วก็มีการรังเกียจเดียดฉันซึ่งกันและกันตามมายาคติที่เคยมีมานะแม้แต่เจ้าดารารัศมีเองก็ต้องถูกกดดันจนนั่งคิดจะปลงพระชนชีพตัวเองตอนที่มาอยู่ในวังเนี่ยเพราะว่า ได้รับการดูถูกดูหมิ่นต่างๆว่าเป็นคนลาวอันนี้เห็นได้ชัดเจนนะเมื่อกรุงแตกเนี่ยต่างคนต่างแตกสานสั้นเซนไปปัตตานีเนี่ยเขาก็ไม่ติดต่อแล้วเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแผ่นดินอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกู้ชาติขึ้นมา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกู้ชาติขึ้นมาก็ เมื่อชนะพม่าแล้วเนี่ยพระองค์ก็ต้องทรงระวังระไว ตอนนี้ปัตตานีเนี่ยก็คิดว่าไม่ไม่ฉันไม่ยุ่งกับยาแล้วมันมันล้างไพ่ไปแล้วนี่นา ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะปัตตานีชักมาเอาใจออกห่างเพราะว่าในในอดีตนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ขึ้นอยู่กับยาโดยตรงแต่ก็มีการส่งบรรณาการมามีการติดต่อหาสู่กันคล้ายๆกับว่ายอมอยุธยา ว่าอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลัก แต่ว่าพอสมเด็จพระนเรศได้ทรงรวบรวมแผ่นดินแล้วเนี่ยทางทางใต้เนี่ยก็เกิดความกระด้างกระเดื่อง พระองค์ก็ส่งกองทัพไปตี ปัตตานี แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่ามันมีภัยคุกคามมากมายพระองค์ก็ต้องระวังทางฝ่ายพม่าซึ่งมันก็คิดจะแก้มือตลอดเวลาเมืองปัตตานีก็เริ่มที่จะไปติดต่อกันก็คือไปคบกับกาลันตัน ไซบุรี ที่จะต่อต้านกองทัพของ ซือแยหรือสยามเพราะว่าไม่ไม่ตอนหลังก็ไม่ขึ้นต่อกันแล้วอยากจะอยู่เป็นอิสระ นั่นก็คากันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งในที่สุดก็เสีย สยามก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเป็นเวลาประมาณสองร้อยปีช่วงนั้นปัตตานีก็ขยายตัวขึ้นมาจากการค้าและการทำ พื้นที่เป็นศูนย์กลางของการศึกษาศาสนาอิสลามในภูมิภาคนี้ เรียกว่าเหมือนกับตักกศิลาในอินเดียทีเดียวนะดังนั้นปัตตานีจึงประวัติศาสตร์ที่รุ่งเรืองมาก ต่อมาในสมัยกรุงแตกครั้งที่สอง ปีพศสองพันสามร้อยสิบอย่างที่ทุกท่านทราบแล้วว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชใช้เวลาสิบห้าปี ในการกอบกู้ชาติบ้านเมืองเข้ามาที่จริงไอ้พม่ามันยึดกรุงศรีอยุธยาได้เพียงเวลาแค่ไม่ถึงปี แล้วพระองค์ก็พระเจ้าตากสินมหาราชก็ส่งกองทัพเรือ มาตีเจ้าสุกี้พระนายกองที่ค่ายโพสามต้น ที่ธนบุรี เมื่อตีค่ายสุกี้แตกแล้วเนี่ย ท่านก็จับไอ้ ทหารมอญและทหารพม่าเนี่ยไปตัดหัวเสียพันกว่าคนที่วัดสุวรรณาราม สามแยกบางขุนนนท์ ที่ทุกท่านคงเคยผ่านมาแล้วนะถนนจรัญสนิทวงศ์ตอนนั้นศพพม่าและมอญพันกว่าคนถูกตัดหัวขาดเกลื่อนลานวัดไปหมด แล้วท่านก็ขึ้นไปกอบกู้อยุธยาแต่ว่า อยุธยานั้นพินาศเกินกว่าที่จะ พัฒนาขึ้นมาได้ด้วยกำลังพลอันจำกัดพระองค์จึงตั้งนครหลวงที่กรุงธนบุรีทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้ว ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ปราบดาภิเษกขึ้นมาตั้งราชวงศ์จักรีเริ่มต้น สร้างกรุงเทพเป็นนครหลวงของ กรุงรัตนโกสินทร์ยุครัตนโกสินทร์ ก็ปรากฏว่าในปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากเราสร้างกรุงเทพแล้วสองปีนะฮะ พม่าเข้ามาอีก ตอนนี้ก็คือสถานการณ์เกิดสงครามเก้าทัพ สงครามเก้าทัพเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทางใต้ เพราะว่าพม่ายกทัพมาทางฝั่งด้านตะวันตกทางชายแดนกาญจนบุรีเนี่ยสี่กองทัพใหญ่ มี กองทัพแรกนำเข้ามาก่อนเพื่อทำนา เข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์เข้ามาทาง ด่านบริเวณห่างจากทางตัวจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นไป ประมาณไม่กี่สิบกิโลเมตรตรงนั้นก็เป็นช่องเขาตรงนั้นจะเป็นจุดลาดหญ้าที่ กรมพระราชวังบวรเนี่ยใช้กำลังปิดล้อมแล้วก็ทำลายกองทัพหลักของพม่าตรงจุดนั้นนะ ทางเหนือนั่น พม่า ยกทัพมาสามทัพ ทัพแรกมุ่งเข้าตีลำปางเพราะลำปางเนี่ยเป็นจุดที่ทางกรุงเทพมีความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าเจ็ดตน ซึ่งเป็นเชื้อสายของเจ้าเมืองเหนือ ผู้สร้างนครลำปางซึ่งสืบเชื้อสายมาจากทิพช้างนั่นเอง เมืองลำปางนั้นเป็นเมืองที่เป็นพันธมิตรกับ กรุงเทพส่วนเชียงใหม่นั้นถูกทำลายราบไปแล้วโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินเพราะเชียงใหม่เป็นเมืองของพม่า พม่าใช้ทัพใช้เชียงใหม่เป็นเมืองหน้าด่านในการที่จะเข้ารวมพล ก่อนที่จะเข้าตี อยุธยาโดย ไล่มาจากหัวเมืองทางเหนือไล่เก็บเสบียงอาหารแล้วก็ระบาดต้อนผู้คนเข้ากองทัพของตัวเองฉะนั้นเชียงใหม่เนี่ยอยู่กับพม่าเป็นร้อยปี เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบปรามก๊กต่างๆนั่นก็ทรงทำลายทำลายเชียงใหม่ราบพนาศูนย์ไป พม่าเข้ามาใช้เชียงใหม่อีกเป็นจุดรวมพลทัพที่สองเข้าตี ลำปาง ต่อมาทัพที่สามรวมกับทัพที่ตีลำปางนั้นตีละมาทางตอนเหนือ กะจะไปรวมกับกองทัพที่มาจากฝั่งตะวันตกที่อยุธยา ส่วนทางตอนใต้นั้น พม่ายกทัพมาทางด่านสิงขอน มีเจตนาสองทัพสองประการด้วยกันประการแรกก็คือปิดไม่ให้กองทัพพันธมิตรของอยุธยาของแก้ไขกองทัพพันธมิตรของกรุงเทพนั้นยกมาจากทางตอนใต้ได้โดยตัดช่วงเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ตัดออกจากทางภาคใต้ สองกองทัพ เพื่อกันการส่งกำลังบำรุงจากทางใต้มาช่วยเหลือกรุงเทพ แต่พระเจ้าทำการไม่สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพม่าเองไปเป็นพันธมิตรกับเจ้าเมืองทางด้านตอนใต้ก็คืออาณาจักรปาตานีกาลันตันไทยบุรี เพราะว่ากลุ่มนี้ไม่ต้องการจะขึ้นอยู่กับสยาม ก็เป็นพันธมิตรกันดังนั้นเมื่อกรมพระราชวังบวรเนี่ยทำลายกองทัพของพม่าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางตอนใต้ยังแข็งอยู่ก็คือปัตตานีปัตตานีไซบุรีกาลันตันรวมหัวกันนะที่จะต่อต้านสยาม ต่อต้านกรุงเทพ และจากการรวมหัวกันนี้ก็เป็นที่มาของการหล่อปืนใหญ่หลักสามกระบอกด้วยกันนะ ปืนใหญ่หลักสามกระบอกเนี่ยวิศวกรก็คือลิมฮกเคียม พี่ชายของเจ้าแม่ลิมกอเหนียวซึ่งเดินทางจากเมืองจีนมีความสามารถเป็นวิศวกรหล่อปืน ปืนใหญ่หลักสามกระบอกมีชื่อว่า ศรีปัตตานี ศรีนคราและก็มหาเลลา มหาเลลาก็คงเป็นชื่อทางภาคใต้นะนะฮะ ศรีปัตตานีกับศรีนคราเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพท่านจะเห็นศรีปัตตานีตั้งอยู่หน้ากระทรวงกลาโหม ถ้านั่งรถเมล์ผ่านก็จะเห็นปืนกระบอกที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือศรีปัตตานี สามกระบอกนี้เป็นปืนหลักที่ป้องกันปัตตานี ตอนนี้พอช่วงที่กรมพระราชวังบวรเนี่ย มีพระราชโองการให้เข้าตีปัตตานีนั้นก็มอบหมายให้พญากลาโหม เป็นกองทัพหลัก เข้าตีปัตตานีสู้กองทัพสยามไม่ได้ก็แตก ดังนั้นตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมานั้นนะ ดินแดน ทางตอนใต้ทั้งหมด จาก พระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทำให้ดินแดนแถบนั้น ขึ้นอยู่กับสยามมาโดยตลอด แต่ว่าก็ไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะว่าในช่วงต่อๆมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามเนี่ยดินแดนแถบนี้ จะมีปัญหาเกิดขึ้นเกิดเกินกบฏอย่างต่อเนื่องหลายครั้งหลายหน แตกต่างกับดินแดนทางเหนือ ซึ่งแม้จะไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกับคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพก็ตาม แต่มีการกลืนกลายกันได้ เช่นทางเมืองเชียงใหม่ที่เรียนแล้ว เจ้าเมืองเชียงใหม่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เมื่อมีการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ห้า ปีพศสองสี่สามสอง ท่านมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการ ปกครองมณฑลต่างๆใหม่หมดเลย เจ้าผู้ครองนครต่างๆสูญเสียประโยชน์ แต่ทางตอนเมืองเหนือนั้นไม่เกิดปฏิกิริยามากนัก เพราะว่ามีพระบรมราโชบายที่แยบยลแต่ส่วนทางเจ้าเมืองทางตอนใต้นั้นน่ะ การแก้ไขปัญหาแบบทางเหนือเนี่ยกระทำไม่ได้ เพราะว่ามีสถานภาพแตกต่างกัน ศาสนาต่างกัน เชื้อชาติต่างกัน ทำให้เกิดปัญหามากมาย แล้วก็จากการแทรกแซงจากต่างชาติ ซึ่งเริ่มเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งเราเรียกว่า Victoria Era หรือว่าศักราชของวิกตอเรีย ในช่วงที่อังกฤษมีดินแดนไม่ตกดินนั้นน่ะ มันก็เข้ามายุแย่เมืองประเทศราชหรือเมืองในปกครองของสยามรัตนโกสินทร์เนี่ย ทุกแห่งร่วมกับฝรั่งเศสด้วย นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่อาณาจักรปาตานีเนี่ยเป็นเมืองขึ้นกับสยาม แล้วก็มีการ ปกครองในระยะแรกต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในลักษณะของเมืองประเทศราช แต่ว่าหลังจากหลังจากสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองต่อไป ซึ่งทำให้มีสถานการณ์แตกต่างไปจากเดิม ในคราวหน้าก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่า พอช่วงปาตานีมาขึ้นกับสยามที่กรุงเทพแล้ว ในสมัยรัชกาลที่สอง สาม สี่นั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง และพัฒนาการของสถานการณ์นั้นน่ะ มีผลโดยตรงต่อความขัดแย้งในปัจจุบันที่ คนร้ายเนี่ยมันเอามาเป็นข้ออ้าง โดยคนร้ายต้องการจะใช้ประวัติศาสตร์แล้วมาบิดเบี้ยวให้เกิดความเกลียดชังกัน ต้องการใช้ศาสนามาเป็นตัวยุแย่ให้คนเกิดความแตกแยกกัน แล้วก็ใช้ ปัจจัยต่างๆ ทำให้เกิดความสับสนโอลหม่าน มีความเข้าใจผิดอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่า คนในสามจังหวัดนั้นต้องการแยกตัวออกเป็นประเทศเอกราช ซึ่งที่จริงไม่ใช่เลย มีแต่ผู้ร้ายก็หยิบมือเดียวเท่านั้นเอง และทำไมผู้ร้ายมันมีขีดความสามารถอย่างนั้น ที่จริงมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับ แต่ท่านฟังไปตอนต่อๆไปท่านจะเห็นภาพมันเองว่า ผู้ร้ายที่มันสร้างภาพ ที่ใหญ่โตแข็งแกร่งนั้นน่ะ ที่จริงข้างในมันกลวง แต่ทำไมเรายังปราบปรามมันไม่ได้ อันนี้ต้องอาศัย การสะสมองค์ความรู้ซึ่งจะเล่าให้ฟังเป็นตอนๆต่อไป ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาให้ความสนใจ ชุดความรู้เรื่องไฟใต้ตอนที่สอง ปัตตานี ร่วง อยุธยารุ่ง มาถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ผมพลตรีดรอนุชาติบุญนาค ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ได้กรุณาให้ความสนใจ โดยเฉพาะยิ่งผมเชื่อว่าทุกท่านที่ติดตามเนี่ยก็เพราะความรักชาติ ความปรารถนาดีและความ ต้องการที่จะเห็นความสงบสุขในพื้นที่ดินแดนไทย ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความเข้าใจมีความรู้ที่ถ่องแท้กันเสียก่อน หากเห็นว่าวิดีทัศน์ชุดนี้ จะเกิดประโยชน์แก่สังคม ก็ขอนาได้กระจายกันต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสำหรับนี้ ขอจบการนำเสนอตอนที่สองเรื่องไฟใต้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ